สวัสดีครับพบกันที่ช่องทีเด็ดครับคือเช่นเคยวันนี้จะพาทำรายการวิเคราะห์บอลกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีระหว่างเอ็มโปลีจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมโตริโน่และคืนนี้เป็นที่เจ้าบ้านอย่างเอ็มโปลีเป็นฝ่ายต่อคำที่ปปรบ5จะลงสนามกันที่เวลา 02:45 นาทีทัศนะในเกมนี้เอ็มโปลีเตรียมเปิดสนามคาโรซาลาตานีต้อนรับการเยือนของทีมโตริโน่โดยเจ้าบ้านเอ็มโปลีมีทิศทางที่ดีมากขึ้นต่อเนื่องสำหรับทีมของโรเบโต ดาเวซ่าหลังจากที่พวกเขานั้นบุกเอาชนะเวโรนามาได้ในเกมล่าสุดซึ่งก็ทำให้ทีมนั้นพลาดท่าแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก6เกมหลังสุดกับทุกรายการเจอกับทีมอย่างโตริโน่ที่ฤดูกาลนี้ถือว่าอยู่ในค่อนข้างขาลงเลยทีเดียวหลังจากที่ล่าสุดเขาเสมอกับเจนัวมาได้และทำให้ทีมยังคงไม่ชนะใครมาเลยเป็นเกมที่6ติดต่อกันแล้วแถมนอกบ้านก็ไม่ชนะมาแล้ว5เกมติดต่อกันด้วยและการแพ้มาถึง4เกมเลยด้วยดูแล้วเกมนี้ยังเป็นเจ้าถิ่นที่มีภาษีของผู้ชนะมากกว่าเนื่องจากผลงานดีวันดีคืนสวนทางกับผู้มาเยือนที่ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองไปเยอะจริงๆดังนั้นกับเรทนี้ขออยู่เจ้าถิ่นจะอุ่นใจกว่าเกมนี้เทใจไปบอลต่อเกมนี้เห็นควรเชียร์เอ็มโปลีเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปะทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องทีเด็ดคลับของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ